ปลุกความเป็นนักรบในตัวคุณด้วย อาวุธใหม่ที่เข้ามากลางซีซั่นนี้ครับใน Call of Duty Modern Warfare สาม นั่นก็คือ spear ครับหรือว่าหอกนั่นแหละหอกนะครับเป็นอาวุธ melee ที่แปลกประหลาดที่สุดใน list ทั้งหมดนะครับโดยที่สามารถเขวี้ยงได้ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆนะครับคลิกซ้ายค้างนะครับก็จะเป็นการง้างนะครับเพื่อเขวี้ยงหอกนี้ออกไปนะครับเรียกได้ว่าแอนิเมชันตอนโดนหอกเนี่ยสะใจจัดๆเลยนะครับโหลอยติดตามหอกไปเลยนะโดยหอกเนี่ยจะสามารถเขวี้ยงได้สามครั้งนะครับโดยสามารถเติมกระสุนของตัวเองได้โดยการเดินไปเก็บหอกที่เขวี้ยงไปนะฮะหรือเก็บกระสุนเพิ่มนะครับจากกล่องเติมกระสุน field upgrade ต่างๆครับแต่มันไม่ได้เขวี้ยงได้อย่างเดียวนะครับสามารถเอาหอกไปจิ้มได้ด้วยครับโดยสามารถคลิกขวานะฮะเอาไปจิ้มซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่คลิกซ้ายจิ้มคลิกขวาเขวี้ยงมันไม่ผมสับสนตลอดเลยบางทีผมเจอศัตรูวิ่งเข้ามาผมคลิกซ้ายเลยด้วยความเคยชินนะครับตายซึ่งเวลาเขวี้ยงเนี่ยมันก็ง้างช้าด้วยไงแต่แม้ว่ามันจะใช้ยากขนาดไหนนะครับผมก็ยังใช้มันอยู่ดีครับเพราะว่าผมเวลาถือแล้วรู้สึกเหมือนแบบเป็นชาวสปาร์ตาครับเลือดนักรบในจิตใจนี่มันพุ่งพล่านเลยทีเดียวครับเพื่อนๆคิดยังไงกับอาวุธนี้ครับคอมเมนต์กันมา